บทที่ 62 ต่อศักดิ์กระซิบบอกกับนิพนธ์ซึ่งนอนบนเตียงในท่าเอนสบายๆผมเตรียมทุกอย่างแล้ว เตรียมทุกอย่างนิพนธ์พยักหน้าเรียบร้อยไหม ครับ แกแน่ใจนะว่าจะไม่พลาด ระเบิด ระเบิดติดรถเสี่ยกร รถเสี่ยกร เสี่ยกรออกจากโรงพยาบาลแล้วแต่ต้องตรวจเช็คร่างกายบาดแผลทุกอาทิตย์ รถเสียวันนี้เสียเลยต้องไปโรงพยาบาล นิพนธ์นึกถึงภาพรถระเบิด ไม่มีทางรอดไม่มีทาง ต่อศักดิ์กล่าวอย่างมั่นใจ ผมวางแผนอย่างรอบคอบแนบเนียนและเด็ดขาด ดี ข้อสำคัญเราไม่สูญเสียคนไม่ต้องปรากฏตัว ประตูเปิดนลินกับนิดาก้าวเข้ามา นิพนธ์ขมวดคิ้วต่อศักดิ์เผลอตวาดน้องสาว เข้ามาทำไมไม่เคาะประตูก่อน เพราะคุยธุระสำคัญเป็นตายขืนรั่วไหลฝ่ายที่จะตายเป็นฝ่ายตน นลินขมวดคิ้ว ทำไมต้องดุด้วยทำหน้ายักษ์ต่อศักดิ์โวยวาย สั่งข้างนอกไม่ให้คนเข้ายังปล่อยเข้ามา นลินเป็นน้องสาวนะ ดูสิคะอารมณ์เสีย หันมาทางนิพนธ์พี่พลคะพี่ศักดิ์เป็นอะไรของเขา ทางที่ดีวันหลังเคาะประตูซะหน่อย นลินตาโต อ้าวพี่พลก็เป็นไปด้วย แล้วคุณนิดาต้องเคาะไหมคะ นิดารู้มารยาทนลินชักยิ้มไม่ออก ผิดจังหวะแล้วมั้ง เธอสองคนออกไปก่อน ถูกไล่นลินฉุดแขนนิดาออกจากห้องอย่างน้อยใจและคนแปลกใจ หล่อนบ่นกับว่าที่พี่สะใภ้ คงคุยธุระสำคัญกลัวเราได้ยิน พี่ชายทั้งสองหน้าเคร่งขรึม นิดาไม่ออกความเห็นหล่อนครุ่นคิดแต่อนาคตอีก2 วันนิพนธ์ก็จะออกจากโรงพยาบาลแล้วเขาจะเตรียมงานแต่งงานทันทีในเดือนถัดไป นับเวลาถอยหลังหล่อนเหลือเวลาไม่มาก สำหรับคำว่าอิสรภาพ งานแต่งงาน นิพนธ์สั่งงานทางโทรศัพท์คนรวยอย่างเขาสั่งคำเดียวเรียบร้อยงานต้องเลิศหรู หล่อนคิดคิด จนนลินสะกิด คุณนี้ พี่ศักดิ์ออกมาตามเราแล้วพี่พลอยากพบคุณ คะ เพิ่งไล่ออกมาหยกๆตามกลับเข้าไปนี่แหละเรียกว่าอารมณ์ทำตามอารมณ์พอกลับเข้ามาเปลี่ยนแปลงเร็วเหลือเกิน นลินแปลกใจมากกว่าเพื่อนพี่พลยิ้มแย้มแจ่มใส เขาบอกกับนิดาว่า เวลาทำงานบางครั้งผมเงียบไปหน่อยเพราะเครียดเมื่อกี้คงไม่ทำให้คุณตกใจ นิดายิ้มแห้งๆไม่ค่ะเธอล่ะนลินนิพนธ์ถามน้องสาวนลินไม่เป็นไรค่ะแต่สงสัยพี่พลเครียดอะไรคะ งาน มีปัญหาเหรอคะ บอกไปเธอก็ไม่รู้เรื่องเธออยู่กับพี่คนละโลกกันนะ โลกศิลปะของเธอไม่รู้เรื่องการค้าหรอกจ้ะ นลินอยากช่วยพี่พลได้จังเลยเผื่อจะแบ่งเบาภาระช่วยได้ เหรอคะนลินสนใจจะช่วยจริง ช่วยไปตัดชุดสวยๆเตรียมเป็นเพื่อนเจ้าสาวและช่วยพาคนนี้ไปซื้อของไปแต่งหน้าทำผมทำผิวอะไรต่ออะไรตามประสาผู้หญิง เรื่องงานขอให้เป็นเรื่องของผู้ชาย วันนี้บรรยากาศในโรงพยาบาลดูเงียบขรึมผิดปกติ ต่อศักดิ์เฝ้ามองนาฬิกาจากที่สืบทราบเสี่ยกรออกจากบ้านตอนบ่ายโมงเพราะมีนัดกับแพทย์ตอนบ่ายโมงครึ่ง อีก10 นาทีจะบ่ายนิพนธ์ทานอาหารกลางวันช้าๆและเยือกเย็นกว่าต่อศักดิ์ยิ่งใกล้เวลายิ่งกระสับกระส่าย บ่ายโมงตรง เขามองหน้าพี่ชาย นิพนธ์ไม่สบตาเขาทำท่าสบายใจอิ่มแล้วอ่านหนังสือ ผมเปิดโทรทัศน์นะ ต่อศักดิ์พูดเหมือนไม่มั่นใจ ไม่ ไม่อนุญาต งั้นผมไปข้างนอกไปไหนขับรถเล่น แกอยู่โรงพยาบาลนี่แหละจะได้มีหลักฐานว่าแกอยู่ที่นี่ทั้งวัน ครับไปเปิดเบียร์ดื่มสิ ผมไม่อยากดื่มไปคุยกับพรรคพวกข้างนอกก็แล้วกันครับ คุยกับพรรคพวก ต่อศักดิ์ออกมาไม่ได้คุยแต่ถามบริการคนหนึ่งอย่างรวดเร็ว แถวนี้มีโทรทัศน์ไหม ชั้นล่างมีครับลูกพี่ ชั้นล่างชิเหรอ ครับ ต่อศักดิ์กระสับกระส่ายเคาน์เตอร์พยาบาลมีหรือเปล่า มีอันเล็กแต่พยาบาลไม่เปิดครับส่วนใหญ่จะเปิดตอนกลางคืนเวลามีละครหลังข่าว อะไรวะจะดูแต่ละคร ต่อศักดิ์บ่น พฤติกรรมของต่อศักดิ์อยู่ในสายตาสาโรจน์ต่อศักดิ์ถามหาโทรทัศน์ในห้องคนเจ็บก็มีทำไมไม่อยู่ดูในห้อง ห้องคุณนิพนธ์ก็มีครับ บอดี้การ์ดบอกตรงใจสาโรจน์ เฮ้ยพี่พลจะพักผ่อนไม่ให้เปิด ต่อศักดิ์อยู่ในสายตาของจักริดด้วยจะดูอะไรครับคุณศักดิ์ จักริดถาม ข่าวปากเร็วไปหน่อย เพิ่งรู้ว่าคุณศักดิ์ติดข่าว ต่อศักดิ์หัวเราะกลบเกลื่อน เปล่าๆว่างๆเบื่อๆแต่ไม่เป็นไรไม่ดูก็ได้ บ่ายโมง 15 บ่ายโมงครึ่ง ไม่ดูโทรทัศน์แต่จ้องนาฬิกาข้อมือมองนาฬิกาแทบทุกนาที ครั้งนี้เขารับประกันกับพี่ชาย พลาดไม่ได้เด็ดขาด บ่ายโมง 45 บ่าย 2 โมง ต่อศักดิ์กำมือแน่น ป่านนี้ระเบิดไปแล้วเสี่ยกรต้องตาย ขณะนั้นประตูลิฟต์เปิดออก ไอ้เหน่งซึ่งวันนี้ดูลาดเลาอยู่ชั้นล่างพรวดพราดหน้าตาตื่นตะโกน นาย นาย ต่อศักดิ์ถลันไปหาสังหรณ์ใจเรื่องที่เขารอคอย โวยวายอะไรไอ้เหม่ง ข่าวข้างล่างครับ ระเบิดรถเสี่ยกรมีคนตาย ต่อศักดิ์ดีดนิ้วสะใจคนตาย ใครตาย กี่คน เรียบเละครับทั้งคัน4คนคนขับคนคุ้มครองอีก2กับลูกชายเสี่ยกร แผนครั้งนี้ไอ้เหน่งไม่รู้เรื่องรับสุดยอด ลูกชายเสี่ยกร ต่อศักดิ์มึนงงทำไมกลายเป็นลูกชาย นายอภิชาติแล้วเสี่ยกรรอดหรือเปล่า เฮ้ย ร้องลั่นใครตายวะ เสี่ยกรสิ อภิชาติครับข่าวบอก เป็นไปได้ยังไงวะ สาโรจน์สังเกตอาการต่อศักดิ์เขามองออกการตายครั้งนี้ต่อศักดิ์ต้องมีส่วนรู้เห็นต่อศักดิ์กระวนกระวายอยู่นานแล้ว คล้ายกำลังรอฟังข่าวนี้ล่ะ ระเบิด สาโรจน์หันไปทางจักริดจักริดขมวดคิ้วมองต่อศักดิ์เช่นกัน แววตาจักริดสงสัยไม่แพ้เขา เขาสังเกต จักริดสนใจไม่น้อย แล้วจักริดก็รู้สาโรจน์กำลังมอง ดวงตาทั้งสองหนุ่มประสานกันมีบางสิ่งบางอย่างที่สาโรจน์อธิบายไม่ถูก ขณะนี้ในฐานะบอดี้การ์ดด้วยกันจักริดเป็นหัวหน้าเขาอยู่ อีกฝ่ายจะแสดงตนเหนือเขาตลอดเวลา เขาเป็นบอดี้การ์ดเพราะ 1. งานในหน้าที่บังคับและเขาต้องการสืบต้นสายปลายเหตุที่ถูกทำร้าย แล้วผู้กองล่ะอนาคตการงานกำลังรุ่งพอรักนลินจึงลาออกเหตุผลเบาหวิวแต่ไม่มีอะไรจะพิสูจน์ได้ ผู้กองเมินหน้าจากสาโรจน์ไปทางต่อศักดิ์ ต่อศักดิ์เป็นเป้าสายตาน่าสนใจกว่า ครู่เดียวต่อศักดิ์ก็พลุนผันเข้าห้องของพี่ชายพร้อมคำสั่ง ห้ามใครเข้ามาเด็ดขาด นิพนธ์อ่านหนังสือพิมพ์ พี่พล เสียงเรียกดังลั่นกับดวงตาตื่นตระหนกทำให้นิพนธ์กล่าวตำหนิน้องชายแกจะเป็นบ้าไปแล้วนะตกใจถึงขนาดนี้ ผม แกตั้งสติก่อนค่อยพูด ผมขอโทษ ขอโทษอะไรวะ เสี่ยกรไม่ตาย แผ่วเบาผิดจากเมื่อครู่ นิพนธ์ดีดตัวเองออกจากเตียง ท่าเอนนอนอ่านหนังสือพิมพ์เป็นตัวตรงนั่งกำมือแน่นแกว่าอะไรนะ เสี่ยกรไม่ตาย แกทำพลาด แต่ลูกชายตาย นายอภิชาติเหรอ ครับเปิดโทรทัศน์ สั่ง หาข่าวจากทุกช่องมีช่องหนึ่งเสนอข่าวอย่างละเอียดนิพนธ์สนใจ ผู้สื่อข่าวรายงานพร้อมภาพ ศพกระจัดกระจาย ตำรวจกับเจ้าหน้าที่เหตุการณ์ชุลมุนจากที่เกิดเหตุรายงานว่า นายอภิชาติตายแทนเสี่ยกรผู้เป็นบุตรบิดา เขาเป็นลูกชายคนเดียว รถคันนี้เป็นรถของเสี่ยกร ตามเวลาที่ระเบิด ควรเป็นเวลาที่เสี่ยกรจะไปโรงพยาบาลตามนัด แต่บังเอิญเสี่ยกรรู้สึกปวดศีรษะ อยากนอนพักผ่อน จึงโทรไปเลื่อนนัดแพทย์เป็นพรุ่งนี้ นายอภิชาติจึงขึ้นรถบิดาไปทำธุระกับลูกน้อง คาดไม่ถึงเขาเป็นผู้รับเคราะห์แทน คนร้ายจงใจฆ่าเสี่ยกร ลูกชายคนเดียวกลับตาย สภาพเสี่ยกรกำลังเสียใจมาก ไม่ยอมให้สัมภาษณ์และเก็บตัวเงียบในห้องนอน และเสนอข่าวเก่าที่เสี่ยกรเคยถูกมือปืนยิงถล่ม รายงานว่าคนร้ายน่าจะเป็นพวกเดียวกันกับที่เคยถล่มเสี่ยกรมาแล้ว นิพนธ์ดูข่าวจนจบ ใบหน้าเขาแดงก่ำ กำมือแน่น ต่อศักดิ์หรี่เสียงโทรทัศน์เบา รอคำสั่งจากพี่ชาย นานแสนนาน นิพนธ์คำราม บัดซบ ต่อศักดิ์กลืนน้ำลายยากเย็น รีบแก้ตัว ผมทำดีที่สุดแล้ว ไม่มีทางพลาด เพราะดวงมันไม่ถึงที่ มันเสือกไม่ไปโรงพยาบาล ไอ้อภิชาติรับเคราะห์แทน เขาจะโทษน้องชายก็ไม่ถูก ไม่พลาด ระเบิดตามเวลา แต่คนในรถเปลี่ยนแปลง มันไม่ตาย กูตาย นิพนธ์โพร่ง ต้องดับข้างหนึ่ง เสี่ยกรไม่ยอมแน่ ลูกชายโทนคนเดียวที่เป็นแก้วตาดวงใจ ลูกชายที่เรียนหนังสือเมืองนอก อุตส่าห์บินกลับมาด่วนเพื่อจะช่วยบิดา แต่กลับเอาชีวิตมาทิ้ง ดวงมันแข็ง ต่อศักดิ์หงุดหงิด แกต้องระวัง ผมรู้ครับ รายต่อไปจะเป็นใคร พี่พลหมายถึง ศพรายต่อไป นิพนธ์ขบกรามแน่น เน้น มันไม่ตาย ก็กูตาย เราวางแผนใหม่ ตำรวจต้องดมกลิ่นมาถึงที่นี่แน่ ผมอย่าเพิ่ง ดูท่าทีของตำรวจกับทางนั้นก่อน ช่วงนี้มันต้องสงบแน่ เพราะจัดงานศพให้ลูกชาย นิพนธ์เครียด ขรึม น้องชายเดาไม่ถูกว่ากำลังคิดอะไร ส่งหรีดไปด้วย ครับ จบบทที่ 62 โปรดติดตามตอนต่อไป